วันนี้ไม่ค่อยมีสาระอ้าวขอมีสาระสักกับผู้ชมสัก
อ่า
หนึ่งเรื่องดิ
ครับ
มีเรื่องอะไรเล่าผู้ชมบ้างดึกๆเนี้ย
<laughs> มีเรื่องเล่าเลยเหรอ
อืม คุณเอาเรื่องผีสักหนึ่งเรื่อง อืมคุณนัทเริ่ม กลืนน้ำลายแล้วนะเอื้อก
คือนะครับเอื้อกหนึ่งแล้วไม่ไหวแล้วจังหวะนี้คือไม่ไหวแล้ว
อ่า
โอเคคุณบิ๊กคุณจัดก่อนเลย
จัดจัดไปคนละชิ้นจัดไปคนละชิ้นฮะ
อืม
นี่
มา
นี่ ดูดู สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
บิ๊กวอง
ไม่ใช่
เอานี่กับผมนัด
นัดมักฮีนะครับผมโอ้โห
ครับผม วันนี้เราไปทำอะไร
วันนี้เราจะไปตามหา ซอยจุ๊กเมืองเหนือนะครับเราจะ
อ่า
ไปซื้อ เนื้อมาทำซอยจุ๊กแต่เป็นซอยจุ๊กแบบ พื้นเมืองบ้านเรานะครับ
เออเราทำเองเลยมันไม่มีใครทำ
ทำเองเลย เราจะไปที่ไหนกันครับคุณนัท
เราจะไปเขียงเนื้อเหมือนเดิมแต่
เคียงเนื้อที่ไหนอะ
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ที่เดิม เราจะไปหาเลยรอบนี้เราไม่รู้ด้วยว่ามีที่ไหนอ่ะ
เราไม่รู้ด้วยเขาว่าเขาจะเปิดเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนถ้าเขาเปิดก็ได้กินถ้าไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมก็ไปหาที่ตลาดนะครับ
อ่า อืม เออเราไปหาเรามีหลายที่แต่เราไม่รู้เหมือนกันเราไปหาแค่นั้นแหละ
เราเริ่มจากที่นาคตแม่คะเหมือนเดิมนะแต่อีกเขียงหนึ่ง
แต่แต่ร้านแต่อีกเขียงหนึ่งคนละเขียงกัน
โอเค งั้นไปเลย
โอเคไปไปเจอกันที่ร้านเลยนะ
โอเค
ไปกันเลยครับ
ผมเมื่อกี้เราก็ไปซื้อเนื้อมาแล้ว
เจอเนื้อมาแต่คนดูอาจจะไม่เห็นเพราะว่าร้านเขาไม่ถ่ายร้านนี้
ครับเขาไม่ให้เราถ่ายนะฮะก็
ตอนนี้เรากำลังมาซื้อผัก
มาซื้อผักที่ตลาดกาดเมฆ
อ่าตลาดกาดเมฆตลาดก็ตลาดพอสิครับ
อ่า อ๋อตลาดครับตลาด
อ่า โอเค
ตลาดกับกาดเหมือนแตกแตกต่างกันยังไง
กาดก็คือตลาดแล้วแหละครับ
อืม
แต่มันมันเป็น
คือคุณคุณนัดมักฮีคุณต้องพูดเสียงดังครับ
คือเรื่องนี้มันมันมันยาวอะครับ
มันยาว
คือเมื่อก่อนเขาก็เรียกว่าอ่าตลาดอะไรครับพอดีว่ามันมีลุงคนหนึ่งเขาแบบ
โอเค
เขาเสียครับพอดีเขาก็เลยแบบ
อ่า
เขาก็เลยแบบคนลุงลุงคนนั้นอ่ะเขาชื่อว่ากาด
อ๋อเหรอ
ทีนี้เขามาอย่างนี้เขาเรียกว่า กาดไงอ่ะเป็น
เขาจะเขาจะมีผักให้เหลือหลงเหลือให้เรากินปะวะ
<laughs>
พี่มันจะมีผักขายไหมเนี่ย ผมว่า
หมดเลย
กลับบ้านหมดแล้ว แล้วเราต้องได้ไปออมสินกันแล้วแหละ
อืม
ไป เอาละครับ
ตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้ว
เราจะใช้ เอา
อ้าว
<laughs> เอาใหม่วันนี้
วันนี้อะไร
เรามากินซอยจุ
ซอยจุ ทำสูตรเราด้วย
ซอยจุภาคเหนือครับ
อืมไม่ใช่สูตรอีสานด้วย
ใช่เป็นซอยจุของบ้านเราเลย
อันนี้คืออะไรน้ำอะไร
อันนี้คือน้ำขี้
อ่าน้ำขี้
น้ำขี้ครับ
ภาษาเหนือเรียกว่า
น้ำเพี้ย
อ่า
ขี้อ่อน
แล้วนี่เป็นอะไรครับพริกอะไรครับ
พริกลาบ
อ่าไม่ใช่พริกลาบธรรมดาแต่ว่าเป็นพริกลาบ
พริกลาบครับ
อ่าคิดไม่ทันด้วยไงประเด็น
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย เอาคุณลองตอบเองนี้เล่นเองตอบเองสิ
ไม่ผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อโอเคอันนี้เป็นพริกลาบ
โอเค
พริกลาบตัวเนี้ย
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณบิ๊ก จากที่
คุณคุณฟอร์ดสองวิเคยกล่าวไว้ว่า
ใบว่า
พริกลาบเนี่ยจะมีส่วนผสมของมะแหลดมะแขวน
อ่า
ซึ่งเป็นยังไงนั้นผมไม่รู้นะครับแต่
อ่า
จะเป็นเครื่องเทศ
อ่า
ของทางเหนือเราเนี่ยแหละมันจะหอมๆนะครับขึ้นจมูก
อ่า อ่า
อืมเขาก็จะเอาไปคั่วใช่ปะ
คั่ว
เออมีกระบวนการทำพริกพริกลาบนะฮะ
อืม
อ่าเราก็จะเทใส่เลยไหมหมดหมดถุงเลยไหม
เทใส่เลย หมดถุง
ใส่ในน้ำ
ส น้ำ ขี้นั่นเอง
ครับผม
สองถุงเลยไหมเราจัดสองถุงเลยไหม
จัดไปครับจัดไปสองถุงเลยต้องแซ่บๆนะ
อืมต้องแซ่บๆครับ
ต้องต้องล้ำๆอ่ะอร่อย
อืมลำลำอ่ะ
อันนี้เป็นซอยจุก
ซอยจุครับ
ซอยจุกบ้านเฮา
โอเคเดี๋ยวคุณคุณคุณทำน้ำพริกไปเลยไหมผมซอยรอเลยไหม
ซอยจุกบ้านเหนือ อ่าเดี๋ยวเราซอย
อ่าซอยปุ๊บจับปั๊บ
อันนี้ พอเราทำไงต่อเราต้องใส่อะไรต่อคุณนัท
อ่าต่อไปน้ำปลาไหมครับน้ำปลาหน่อย
ผมว่าน้ำปลาใส่
แต่ว่านิดหน่อยพอนะครับเพราะว่าพริกลาบมันเค็มอยู่แล้ว
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
น้ำพริกลาบนี่เขามีส่วนผสมของเกลือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไม่งั้นคุณลองชิมดูก่อนก็ได้
อ่ะเดี๋ยวลองใส่น้ำปลาไปด้วยหน่อยนึง
พอแล้วพอแล้วคุณพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะพอครับ แล้ว แล้วก็ผงนัว
อ่าผงนัว
คุณใส่ยัง
ยัง
ใส่เพิ่มมาอีกนะ
ใส่ไปอีกหน่อยนึงพอแล้วพอแล้ว
อืมอุ้ยหกหกหกโทษครับ
หกอีกแล้ว โอเค
โอเคต่อไปอันนี้ไหม
ใส่นิดนึง
ใส่ก่อนนิดนึง
ใส่เข้าไปครับ
อืม อื
หกหมดเลยหกหมดเลย
ม อืมอื
จะคนเลยไหมหรือไม่ไม่ต้องคน
ม คุณดูดิ ดูสวยปะสวยงามปะอื
อือหืออือหือ
ม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะอีกหน่อยนึงนี่รวยหน้าให้สวยงามครับอ่ะ
โอเคมา อันนี้ชิ้นเติบๆเลย
ชิ้นเติบๆก่อน
ผมขอแบบชิ้นเติบๆเลยแล้วกัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นทางอีสานเขาจะใช้ตัวเนี้ยแต่อันนี้มันหนาไปหน่อยนะไอตัวบางๆเราไม่ทันเราไปซื้อไม่ทัน
อืม อืม
ถ้าตัวบางๆอ่ะเขาจะห่อด้วยใช่ไหมคุณนัท
อืม คุณจะจัดชิ้นใหญ่ได้ไหมล่ะ
ผมว่าจับได้นะเฮ้ย คุณจะใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ใหญ่เท่านี้ไงข้างหน้านี้
อ่าลองลองดูเอาเอาไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คุณนัทเอาแบบกลางๆก่อน
อ๋อเดี๋ยวผมเอาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน
อืม มีดคุณคมมากเลย
เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อือหือ อันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนนะคุณรู้ไหม
อันนี้อะครับ
แต่ไม่รู้ละครับแม่ค้าบอกกินดิบได้ อ่า
<laughs> รู้แค่นั้นแหละว่ากินดิบได้
อ่ะโอเคดึงดึงแม่งเลยอ่ะ
อืมดึงแม่งเลย
นี่
โอเค
อ่า มาทางนี้ทางนี้อ่า อืมคุณนัทเริ่ม กลืนน้ำลายแล้วนะเอื้อก
กลืนนะครับเอื้อกหนึ่งแล้วไม่ไหวแล้วจังหวะนี้คือไม่ไหวแล้ว
อ่ะ อ่า
โอเคคุณบิ๊กคุณจัดก่อนเลย
จัดจัดไปคนละชิ้นจัดไปคนละชิ้นฮะ
อืม
นี่
มา
นี่ ดูดู อืมชิ้น เบ้งเบ้งอ่าลองดู
เบ้งเบ้งเลย มาคนคำเลยครับคุณบิ๊ก
เออวันนี้มันมันขาดตับใช่ไหมคุณนัท
ขาดตับวันนี้เราไม่มีตับเราเสียดายมากเลย
เราต้องขอผักสักนิดนึงนะครับ
เราไปเกือบสามทุ่มครับทีนี้เราต้องไปเจ้าๆนะครับ
อืม อืมเราขาดผัก
โอเคขออนุญาตเลย
อ่ะ แนบกับผักนิดนึง
ผมไม่แนบนะครับผม
อ่ะคุณไปก่อนเลย
ผมขอ
ผมยังไม่ได้ชิมเลยนะว่ารสชาติ
นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม
เป็นไง
อืม
เป็นยังไงคุณนัท
อืม
เป็นยังไง
อืม
เออนี่คืออะไร
ได้ได้
นี่อืม
อืม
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 อืม อืม
อืม
อืม
อืม เด็ดเลยอ่ะอืม
อืม
แต่ตอนนี้ครับรออะไร
เป็นไง
แซ่บมากเลยพี่เขา
อืม
เด็ดโทษแล้ว บอกเลยว่าเด็ดโทษ
เด็ดท่อ
อืม
อืมนี่
ว้า
ลองลองอันนี้หน่อยนี่
อืม
ลองอันนี้หน่อยเขาทำไง
อันนี้นะครับ
มันต้องกินแก้มมันหน่อยนึงอะ
เราเป็นแผ่นเลยไหม
มาแผ่นหน่อยหน่อย ไม่รู้มันเหนียวเปล่า
แผ่นนี้แล้วกัน ได้อะผมว่าเหนียวเลยได้แล้ว
โอ้โหมีดยังฟันไม่เข้าเลยนะฮะ
อืม
อืมนี่ เราต้องประกบกันอย่างนี้ป่ะ
วันนี้เราไม่มีสบายนางนะ
เนี่ยถ้าจริงๆแล้วมันต้องห่อนะถ้าเป็นทางอีสานเขาแต่วันนี้ผมไปแล้วมันช้า
อืม
เฮ้ยแต่ใช้ได้เลย อืม
อืม
กินกับผักนี้ด้วย โอด โอดอืม โอดอืมอืม โอด
อืมเหนียวมาก
อืม
เหนียวมาก
อืม อืม อืม
เหนียวจิบหายแล้วคุณพี่
อืม อืมเหนียวจัดเลยว่ะ
อืม
ผมว่านี่มัน มันเหนียวเกินจริงๆมันต้องบางๆนะ
อืม
นี่เดี๋ยวเราไปย่าง อันนี้คือส่วนตรงไหนนะ คุณก็มากเกินไปเลยครับ
ที่มันที่มันอยู่ตรงขี้ครับ
เอาเหรอ
อืม
แต่เนื้อเนื้อเขานุ่มนะเห็นไหม เนี่ยเนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลย เนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลย แตงกวากลับหน่อย เนี่ยเนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลย จิ้มกับผักหน่อยฮะ แล้วก็โอด โอด
แซ่บมากเลยครับ
โอดพริกลาบฮะอืม อืม อือหือ
มีคำเติบๆเลย เป็นไรครับคุณบิ๊ก
สำหรับพริกฮะ มันหอม หอมขึ้นจมูกเลยนะ
อืม
คือพริกบ้านเรามันหอมขึ้นจมูกเลยมันตามปลาหน่อย อืม ผมว่าเราใส่เยอะไปฮะ
<laughs> เป็นชิบหายแล้วมาคุณบิ๊ก
เห็นปะ
เฮ้ย
ขึ้นคอเพื่อน แต่แซ่บว่ะ อืม โอ้ยดูดูคุณนัทเขาทำดิ ดูดิ
ผมอยากให้ได้ชิ้นเติบๆแล้ว
อันนี้ก็หนาอีกอ่ะ
ไม่ตัดเดี๋ยวผมตัดเอง
ไอ้คุณลองนะ ลองโรยนี่อีกหน่อยดิ
อืม
อืมนี่ อือหือ อืม ผมว่าพอประมาณพอนะ เนี่ยเนื้อเขา แดง แล้วก็สด อือหือ เรากินไม่ไหวหรอก
อืม
ยังไงอะผมว่าพี่อีทมาดีกว่า
อืม
พี่อีทโปรรางมันเพิ่มหน่อย
อืมแค่นั้นแหละ
อืม
อืม
อือหือ คุณนัทคุณต้องซด
อืมนะครับ
เนี่ย อืม
อืมพอดีพอดี
พอดีคำเลยเหรอ
อืม
นี่นะ
อืมโอเค
โชว์ผู้ดูหน่อย อ่ะ อืม หนึ่งสองเอ้า
อืม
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 อื
อืม
ม อ๋องัด
อืม
เป็นไงบ้าง
แซ่บเลยครับน้ำจิ้มเอา
อืม อร่อยนะ
อืม
อืม
เอาเนื้อย่างไหมลองดูดูไหม
เออผมอ่ะเอาเนื้อไปย่าง
อืม
เดี๋ยวนั่งกินเนื้อย่างกันดีกว่า นะ
นี่เป็นเนื้อดิบไปแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยเอาให้หมดดิคุณบิ๊ก สอยไปแล้วอ่ะ
อืมอืมมันจะไหวไง
อืม
ชิ้นมันเติบนึงอ่ะ
มากคนชิ้นเลย
เนี่ย อีกชิ้นนึงเหรอ
อืม
อ่ะ อ่ะ อืม
ยังไงครับ
เดี๋ยว เอาเนื้อย่างมากินดีกว่า คือยังไงเรามานั่งกินเนื้อให้คนดูอ่ะวันนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีสาระอ้าวขอมีสาระสักกับผู้ชมสัก
อ่า
หนึ่งเรื่องดิ มีเรื่องอะไรเล่าผู้ชมบ้างดึกๆเนี้ย
<laughs> มีเรื่องเล่าเลยเหรอ
อืม คุณเอาเรื่องผีสักหนึ่งเรื่อง
อืม
สิบกะโหลกเนี้ยคุณเล่าผู้ชมฟังหน่อย
อืม เรื่องอะไรนะ
สิบกะโหลก
เรื่องอะไรวะ
เรื่องที่ได้คะแนนสิบกะโหลกอะครับ ไอ้นี่
ผมให้คุณเลือกไปเล่าตอนนั้นผมเล่าไปละ
หืม
ตอนนี้ตาคุณละ
คุณเคยเล่าด้วยเหรอ
เคยผมเคยเล่า
ให้ผมเล่าเรื่องผีเหรอ
อ่า
เอาแบบจริงจังเลยปะ
เอาจริงจังเลย
คือเข้าหมดจริงจัง
อ่า
คืออย่างนี้เว้ย
โอเค
จะเล่าให้ฟัง
อืม
มันมีนักโรงเรียนนะโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืม อืม
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
พ่อแม่เขาอ่ะ
อืม
จะต้อง ไปรับทุกเย็นอยู่แล้ว
อืมอืม
ถูกไหม เพราะ อืมติดพัน
อืม
คือเด็กผู้หญิงคนเนี้ย
อ่า
เขาเป็นเด็กเรียนดีนะ
เรียนเก่งด้วย
เรียนเก่ง
เออ
แล้วก็ครูประจำชั้นเขา
เป็นยังไง
เสีย
เสีย
ก็คือตายอ่ะ
เออ
อย่าปะ แล้วเด็กอ่ะ เขาก็แบบว่าวันนั้นน่ะ
วันนั้น
มันเป็นวันพฤหัส
วันพฤหัสวันพระหรือเปล่า
ไม่ใช่วันพฤหัสเฉย
ไม่ใช่วันพระด้วย
แล้ววันศุกร์เนี่ย
อืม
คือครูโรงเรียนเขาเสียใช่ปะ
อืม
วันศุกร์เนี่ยโรงเรียน ให้นักเรียนเนี่ย
หยุด
หยุดไปไปงานศพครู
อืม อืม
ซึ่ง ตอนเด็กคนเนี้ยวันพฤหัสตอนเย็นน่ะเขาก็มานั่งรอ
อืม รออะไร
รอพ่อแม่เขาที่นั่งตรงสนามบาสนั่งเรียน
อ่า สนามบาส
ใช่ เขาก็รอแล้วรอเล่าพ่อเขาไม่มารับ จริงคือเขาคงแบบรอแล้วอ่ะจาก
อืม
จากตอนเย็นห้าโมงเนี้ยพ่อมารับแต่วันนั้นน่ะหกโมงทุ่มพ่อยังไม่มารับ
อืม อืม
เขาก็ขึ้นไปที่ห้อง
อืม
อืม
ห้องใครครับ
ห้องห้องเรียนตัวเองอ่ะ
อ่า
ห้องที่ครูครูคนนั้นเสีย
อ่า
คือครูเขาไม่ได้เสียในห้องนะครูเขาเสียข้างนอก
อืม
เออ แล้วอยู่ๆพอวันศุกร์ปิดใช่ป่ะ
อยู่ๆเออ
วันเสาร์เสาร์อาทิตย์ก็ปิด
เออ
วันจันทร์เปิดเรียนมา
นะฮะ
ภารโรงเขาก็มาดิเขาก็
มาโรงเรียน
โรงเรียน เขาก็ต้องมาแบบเตรียมเตรียมแบบเตรียมสถานที่ให้เด็กเรียน
อืม
งงปะ
อืมไม่งง
เด็กอยู่คนเนี้ยอยู่ห้องที่สี่
อืม อ่า
ภารโรงก็เปิดไปห้องแรก
ปัง
ปกติ
ปกติ
พอเข้าห้องที่สองที่เริ่มมีกลิ่นอันนี้เรื่องจริง
ไม่กิน
มีกลิ่น
เปิดไปปังเจอเลย
เจอเหี้ยอะไร
ปรากฏว่า
มันเริ่มเริ่มมีกลิ่น
เริ่มไม่กิน
กลิ่นแบบสุดโปะกลิ่นแบบเหม็นเน่าอ่ะนึกว่ากลิ่นศพ
อืม
เอาจริง พอมึงหัวเราะเหี้ยอะไร
อันนี้น่ากลัวเรื่องนี้น่ากลัวจริง
วันนี้เอาจริงจังจริงจังคนดูอ่ะ
เอออันนี้น่ากลัวจริง
ไปไปห้อง มันอยู่ห้องที่สี่อ่ะพาลงก็ไปไปเรื่อยๆจนไปเปิดห้องที่สี่
เล่าเรื่องผีกัน
ไอ้เหี้ยมันเปิดมาเว้ยมันเห็นเด็กคนนั้นน่ะ
เด็ก
คนนั้นน่ะ
เด็ก
เออเขานอนฟุบ
ตาย
ไม่มันฟุบมัน
ปะ
อ่าฟุก
ฟุบฟุบอยู่ที่โต๊ะอ่ะ
ปรากฏว่า
แล้วมันเหม็นแม่งกลิ่นหึงเลย อันนี้โรงเรียนในในในบ้านเราด้วยนะ
กินมาก่อนเลยกินมา
ในบ้านเราด้วยในลำปางด้วย
เออ เออเอ้ย
โอ๊ย
มึงจะพูดจังหวัดไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้จังหวัด
อ๋อ ไม่ได้เลย
เออ อันนี้จริงๆไป search ดูก็ได้
อืม
พอลงก็ถามเฮ้ยมันกลัวนี่อ้าว
อันนี้เรื่องจริง
อืม
หนูหนูหนูใครทำหนูวะ หนูใครทำหนูแกแหละ แก แหละ แก แหละ
อยากอยากอยากไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน
ก็มึงนั่นแหละ
ไม่ไม่ผมไม่ต่อ
คุณมีอะไร
ไอ้พานลงคนนั้นนะ
คุณว่ามา
มันเริ่มเดินขึ้นราคา
อืม
ต่อจากเรื่องคุณเนี่ยนะ
เออ
เจอไปห้องแรกไม่เจออะไร
อืม
ห้องที่สองเริ่มมีกลิ่นเหมือนกันเลย
อ่า
ห้องที่สองเปิดไปก็ไม่เจออะไรเหมือนกัน
อาบน้ำยังครับ
อืม
อาจจะไปอยู่ห้องที่สาม
อืม
เปิดไปปุ๊บ
ปรากฏว่า
ยังเฮียยัง
เอาอย่างเหรอ
ยัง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 ไม่หา เปิดไปปุ๊บ
เออ
เห็นผู้หญิงคนนั้นนอนชมอยู่
เออ
ชัดเลย
เข้าไปปุ๊บ มันแบบเนี้ยพาลง พุ่มแย่พุ่มแย่
ผมแย่มึงอย่าเล่นนะผมแย่เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดน
เงียบกริบ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เงียบกริบ
ผมแย่
โอเคโอเคโอเคไปยิ้มเลยไปยิ้มเลย
เอาโอเคงั้น คลิปฮาๆตลกๆนะฮะอย่าไปถือสาพวกผมสองคนนะ
อืม
วันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ติดตาม
subscribe ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
บ๊ายบาย